สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DrivecrazeNetwork วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BYD นั่นก็คือ 2026 BYD Sealion 6 รถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Sealion 6 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล มาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Sealion 6 มาพร้อมเส้นสายที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวและให้ความรู้สึกพรีเมียมด้านหน้ามีไฟหน้า LED ดีไซน์เฉพาะตัวที่ดูดุดันฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้โค้งมนรับกับกระจังหน้าที่ปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้า เสริมความหรูหราด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และเส้นข้างตัวรถที่คมชัดทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแกร่งและมีพลัง ภายในห้องโดยสาร Sealion 6 เน้นความกว้างขวางและความทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างดี พร้อมระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่กระจายความเย็นได้ทั่วถึง ไฮไลท์คือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ด้านสมรรถนะ 2026 BYD Sealion 6 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงที่ให้กำลังเร่งทันใจและเงียบสนิท การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง แบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเติมไฟจาก 30% ไปถึง 80% ได้ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ระบบความปลอดภัย Sealion 6 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และกล้องรอบคันที่ทำให้การขับขี่และการจอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยรักษาเลนและตรวจจับจุดบอดที่ช่วยลดความเสี่ยงบนท้องถนน ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Sealion 6 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าระดับพรีเมียม เพราะนอกจากดีไซน์ที่สวยหรูและเทคโนโลยีที่ครบครันแล้ว ยังมาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมและความปลอดภัยสูงสุด นี่แหละครับ 2026 BYD Sealion 6 รถยนต์ไฟฟ้าที่จะมาตอบโจทย์ทั้งการใช้ชีวิตในเมืองและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าที่ทั้งสวย ทั้งล้ำและใช้งานได้จริงบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาด และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DrivecrazeNetwork ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับ